เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปหาจิ๊กซอว์นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกแนวทางสำหรับมือใหม่สายฟรีหรือว่าคนที่แบบเพิ่งเล่นเกมนี้นะครับสำหรับการหาจิ๊กซอว์นะ ก็สำหรับกิจใหม่นะครับ Anniversary เนี่ยผมก็คิดว่าจะหาจิ๊กซอว์ยากมากนะตอนแรก แต่พอเล่นไปเล่นมามันก็ไม่ได้หายากแบบที่คิดครับ เพราะว่าแพ็คเนี่ยมันปรับ rate มาใหม่นะ แล้วก็ปรับแพ็คมาใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อันดับแรกนะครับก็คือการการเปิดแพ็คนะครับสำหรับการหาจิ๊กซอว์นะ มาที่ร้านค้าครับ แล้วก็มาเปิดแพ็คเลย เอาตัวไปแลกจิ๊กซอว์นะ นี่ครับ มีแพ็คให้ลองหลาย rate เลย ปกตินะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่แพ็คสามพันนะครับที่เราเปิดแล้วหาจิ๊กซอว์ได้ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็คือเป็นแพ็คสองพันห้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ปรับมาใหม่นะครับ ทุกแพ็คสามารถใช้เพชรแลกได้นะครับ สามารถใช้เพชรซื้อได้ นี่เลยครับ แพ็คที่ผมโคตรแนะนำนะครับ มีแพ็คสามพันครับ อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยครับ แพ็คเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ อันนี้ rate ดีมาก ผมได้เปอร์ตีครับ อีกตัวหนึ่งนะสำหรับแพ็คนี้ เออจัดว่าดีเลยครับ ก็คือเมื่อก่อนน่ะสามารถใช้ได้แค่ FC Point นะครับ ซื้อได้อย่างเดียว ตอนนี้สามารถใช้เพชรซื้อได้แล้วครับ rate ก็จะเป็นหนึ่ง FC Point ต่อ สิบห้า เพชรนะครับ มันก็จะแพงนิดนึง ประมาณนี้ครับสำหรับการซื้อแพ็ค แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้เพชรแลกแล้วซื้อแบบมันไม่พอใจก็เติมเอาเลยนะครับ เติมได้เหมือนกันตรงนี้ มันก็จะหาจิ๊กซอว์ได้มากขึ้นนะครับปะต่อไปก็จะเป็นหน้ากิจกรรมนะครับ หรือว่าภารกิจประจำวันนั่นเอง เราก็ควรทำให้ครบทุกวันนะครับ นี่ครับ ผมก็เปิดให้ดูเลย นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เรามารับของตรงนี้นะครับ มันก็จะได้สิบจิ๊กซอว์ทุกวันทุกวันนะครับ วันละสิบจิ๊กซอว์ ต่อไปครับ เมื่อเราทำภารกิจประจำวันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้แต้ม Star Pass ได้จิ๊กซอว์แล้วก็ได้ EXP มาใช่ไหมครับ แล้วก็เอาแต้ม Star Pass เนี่ยมาเลื่อน pass นะ นี่ครับ ตามนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราเติม pass ด้วยเนี่ย เราก็จะได้จิ๊กซอว์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับสำหรับ pass นี้รางวัลใหญ่นะครับ จะเป็น หกสิบ จิ๊กซอว์กับข้างล่างอีก ยี่สิบ จิ๊กซอว์นะครับ ก็จะรวมกันเป็น แปดสิบ นะ ตรงนี้ได้เยอะมาก แล้วก็นี่ครับ pass นี้แจกเปเล่ด้วย ของจริงครับตัวนี้เปเล่โคตรคุ้ม แล้วก็นี่ครับตรงนี้อีก สี่สิบ จิ๊กซอว์ครับ นี่ครับ อันนี้ สี่สิบ จิ๊กซอว์ นี่ครับ อันนี้ สี่สิบ จิ๊กซอว์ ประมาณนี้ครับสำหรับ Star Pass ได้จิ๊กซอว์เยอะมากก็ควรมาเปิดกันได้ ต่อไปครับก็จะเป็นในหน้าของลีกนะครับ นี่เลยในหน้าของลีก ถ้าเกิดเราอยู่ลีกที่มันดีๆเนี่ยเราขยันทำทัวร์กันนะครับ นี่เลยมันก็จะมีรางวัลลีกให้นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอย่างแพ็คเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราดวงดีนะครับ ได้ตัว โอ วี อาร์ สูงๆ แล้วก็สามารถเอามาแลกจิ๊กซอว์ได้ครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นการทำกิจนะครับเนี่ยครับ กิจฉลองครบรอบสองปีนะครับ นี่ กดเข้ามาเลยครับ ในหน้านี้ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำนะครับ มันก็จะมีจิ๊กซอว์แจกนะ เป็นงี้ทุกกิจครับ อย่างในหน้านี้นะตาทีมนะครับ แจกตัวฟรีนะครับเป็นร้อยห้าสามตัวเลยนะ โคตรแจ่มครับตรงนี้ก็สามารถไปแลกจิ๊กซอว์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแลกจิ๊กซอว์ก็เก็บไว้เล่นได้ครับสำหรับมือใหม่ ก็ตัว สาม ตัวนี้นะครับใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ ในหน้าหลักเนี่ยเราสามารถมาทำภารกิจประจำวันได้นะครับ แล้วก็เล่นแมตช์ประจำวันนะเล่นกับบอทอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะได้ของมานี่ครับ แล้วมันก็จะแจกของเยอะมากเลยนะ ก็จะมีแจกให้สุ่มตัวตรงนี้ครับ เราก็สามารถไปแลกจิ๊กซอว์ได้ ต่อไปก็จะเป็นหน้ารางวัลครับ ในหน้ารางวัลเนี่ยเราก็จะเอาแต้มแต้มนี้นะครับ เป็นโทเค็นนี้นะ ที่เราเล่นจากหน้าหลักครับ แล้วก็ได้จากการกด rank เนี่ย เราสามารถมาเดินกิจกรรมตรงนี้ได้ครับ เพื่อหาจิ๊กซอว์นะ เดี๋ยวผมให้ดูครับอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ครับจิ๊กซอว์อยู่นี่นะครับ ก็จะมีจิ๊กซอว์แจกเยอะเลย แล้วก็มาเก็บกันได้ นี่ครับ ผมก็จะยังไม่เดินนะครับ ผมจะรอเดินวันสุดท้าย อันนี้คือผมไม่รีบครับ พวกกิจกรรมพวกนี้ นี่ครับ อันนี้ก็มีจิ๊กซอว์แจกอีก สามสิบ จิ๊กซอว์นะครับ จัดว่าดีเลย ก็โดยรวมนะครับสำหรับการทำกิจก็ควรมาทำให้ครบนะครับ ตรงนี้ห้ามพลาดครับ ได้จิ๊กซอว์แน่นอน แล้วก็ต่อไปนะครับ ทุกคนสิ่งที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ ควรทำทุกซีซั่นทุกกิจนะครับ ก็คือการกด rank นะ ตรงนี้ได้ทั้งจิ๊กซอว์ได้ทั้งแต้มเพิ่ม rank ได้ทั้งเพชรนะครับ ได้เยอะมาก นี่ครับ ก็มีแค่โหมดดวลตัวต่อตัวนะ ผมขี้เกียจเล่นครับโหมดนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้เล่น แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเนี่ยนี่นะครับ มันก็จะมีแจกของเยอะเลยสำหรับตรงนี้ก็จะมีพวกนักเตะแจกฟรีครับเนี่ยร้อยแปดถึงร้อยสิบสาม ร้อยหกถึงร้อยสิบสาม อันนี้ก็เป็นร้อยเจ็ดถึงร้อยเก้าอะไรพวกนี้ครับเนี่ยพวกการนักเตะนะ ถ้าเราสุ่มได้ตัวดีๆเนี่ยเราก็สามารถไปแลกจิ๊กซอว์ได้ครับ ได้พวกตัว โอ วี อาร์ เยอะๆแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ยสาม rank เลยครับ แจกรางวัลทุก rank อย่างโหมด Head to Head เนี่ย อันนี้ก็สามารถมาแลกรางวัลได้ครับ พอเราขึ้นเล่นไปแล้วเนี่ย นี่ครับ มันก็จะมีแจกเหมือนกันครับร้อยแปดถึงร้อยสิบสาม ร้อยหกถึงร้อยสิบสาม ร้อยเจ็ดถึงร้อยเก้าอะไรเงี้ยครับ ก็มาสุ่มกันได้ อย่าลืมนะครับ กด rank สำคัญมากตรงนี้ นี่ครับ เมเนก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกโหมดครับสำหรับรางวัล rank ประมาณนี้เลยครับ ได้ของเยอะมากสำหรับตรงนี้ ต่อไปนะครับ จุดที่ได้จิ๊กซอว์เยอะมากๆเลยนะ ที่ผมทำแล้วแบบผมได้จิ๊กซอว์โคตรเยอะนะครับ บางวันนะครับ ผมแค่แลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย ผมได้จิ๊กซอว์วันละเป็นร้อยเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็สำหรับการแลกเปลี่ยนต่อเวลาพิเศษเนี่ย คือแบบมันต้องมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าสายฟรีที่มีตัวน้อยๆนะครับ อันนี้ต้องสำหรับคนที่มีตัวเยอะๆนะเราก็สามารถมาแลกแต้มต่อเวลาพิเศษครับ แล้วก็ไปสุ่มในต่อเวลาพิเศษได้ ก็คือแพ็คห้าพันของต่อเวลาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับทุกคน อันนี้ผมดองฮาแลนด์ไว้นะ แต่ว่าเพื่อทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ฮาแลนด์ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ครับ ผมก็จะแลกแต้มต่อเวลาพิเศษไปเลยครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูนะสำหรับต่อเวลาพิเศษ ไปครับทุกคน let's go นี่ครับในหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็กดเข้ามาเลย นี่ครับ แล้วก็มาที่อีเวนต์นะครับ พอเข้าอีเวนต์มาแล้วเนี่ย ก็มีตรงที่ไฮไลท์ประจำวันครับ กับข้อเสนอเลือกรับประจำวัน ตรงนี้ก็อย่าลืมมารับกันนะครับทุกคน มันก็จะมีแจกของฟรีนะ เนื่องจากว่าเป็นการฉลองครบรอบสองปีนะครับ ผมก็จะรับให้ดู นี่ครับก็จะมีแต้มตามนี้เลยแน่นอนครับผมเอาแต้มเพิ่มแรงอยู่แล้วไปครับต่อไปเราก็จะไปที่หน้าไฮไลท์ประจำวันนะครับกดเข้าไปเลยครับ นี่ครับสำหรับหน้าไฮไลท์ประจำวันนะครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกมากมายเลยครับ นี่ครับสำหรับแพ็คนี้นะครับในต่อเวลาพิเศษเนี่ยอันนี้ผมจะแนะนำเฉพาะคนที่ต้องการจะสร้างทีมนะครับแบบไม่ได้หาจิ๊กซอว์นะถ้าเกิดว่าต้องการเอาตัวนักเตะไปสร้างทีมครับมาเปิดแพ็คนี้ได้ นี่ครับที่ผมแนะนำคือแพ็คนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ rate คือมันจะเป็นตามนี้เลยนะสำหรับจิ๊กซอว์ครับ โอกาสออกจิ๊กซอว์เนี่ยคือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีโอกาสออกหนึ่งร้อยจิ๊กซอว์เนี่ยคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะจัดว่าดีเลยครับตรงนี้มาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูครับตรงนี้นะ ไปครับ นี่ไงอันนี้ก็คือผมได้มาแล้วครับสี่สิบจิ๊กซอว์นะครับ จัดว่าไม่แย่ครับกลางๆสี่สิบจิ๊กซอว์ ไปครับแพ็คต่อไปต่อไปเนี่ยผมขอสักร้อยจิ๊กซอว์นะครับอือไปครับ let's go ขอหนึ่งร้อยจิ๊กซอว์มาให้ผมแบบดีใจยามเช้าหน่อย โอ้โหเป็นไงล่ะได้แค่ยี่สิบเองนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมก็ได้มาละหกสิบจิ๊กซอว์นะสำหรับหน้านี้ ไปครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับในหน้าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเหมาะสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วแล้วมีตัวอะไหล่ที่ไม่ได้ใช้นะครับเยอะๆนะถึงจะมาแลกได้ ก็สำหรับที่เป็นมือใหม่นะครับอันนี้คือไม่ค่อยแนะนำครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองนะมาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูมา ไหนๆก็ทำคลิปละเพื่อทุกคนหน่อยนะครับมา ร้อยเก้าบวกครับมา เดี๋ยวผมจัดให้ดูครับผมมีอะไรอยู่พอดีเลยปาร์คจีซองครับ แล้วก็นี่ครับโอยาสบาว ร้อยแปดครับนี่ เพื่อทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูอะไรพวกนี้ เฮ้ยผมเช็ค rate ก่อนมีตัวอะไรมั่งเนี่ย อุ้ย ตัวตามแพ็คธรรมดาเลยนี่ว่าไปครับ ผมขอวิเอล่าลูซิโอ ดินโยก็ได้ จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ จัดไป บราซิลมาโอ้โหใครว่าลุงเบิร์กเหรอ ลุงเบิร์กครับได้เป็นร้อยอ่ะฮะไม่ใช่ลุงเบิร์กใครว่าอีแลงก้า เป็นอีแลงก้าร้อยเก้าครับโอ้โห ตัวร้อยเก้าได้เท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยเก้าเหมือนจะได้หกสิบจิ๊กซอว์นะครับโอ้โห นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรครับยังถือว่าไม่แย่ โอ้โหทุกคนผมไม่ไหวว่ะ คือเสียงในหัวผมบอกว่าจัดให้ทุกคนดูเลยนะครับปะ ฮัมซิครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็จัดให้ทุกคนดูเลยครับแล้วนี่ครับ ซี บี ร้อยเก้าผมไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ไปครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะเพื่อทุกคนครับผมเลยจะสุ่มให้ดูไปครับ let's go ไม่หวังอะไรมากไม่เอาร้อยเก้าเมื่อกี้ผมขอร้อยสิบเอ็ดขึ้นผมดีใจละ ขอแสงที่สองนะครับเป็นไม่ได้เนี่ยธงฝรั่งเศสธงบราซิล แค่นั้นแหละสองธงนี้ธงอื่นไม่เอานะครับ ไปครับ ฝรั่งเศสครับ จี เค ครับ โอ้ปารีสตัวร้อยเก้าอีกแล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ผมก็ได้มาละประมาณสองร้อยยี่สิบจิ๊กซอว์นะครับ เอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบจิ๊กซอว์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการหาจิ๊กซอว์ในคลิปนี้ ก็โดยรวมนะครับ คือมันหาไม่ยากนะ แค่เราขยันเล่นเกมครับ กด rank ให้อยู่ rank สูงๆครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ ของขวัญประจำประจำสัปดาห์ครับ มันจะได้รางวัลประจำสัปดาห์นะสำหรับการกด rank อ่ะ ก็คือจะได้เพชรครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดอยู่ rank แชมเปี้ยนสักสามโหมด มันจะได้สัปดาห์ละหมื่นเพชรครับ แล้วก็มาเอาเพชรเนี่ยมาสุ่มตู้ในร้านค้าได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมหาจิ๊กซอว์ได้ประมาณไหนนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่ผมหาได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามันมีเท่าไหร่ ผมก็แบบมีแผนอยู่นะครับ ผมว่าจะแลกลูซิโอมานะ เอามารีวิวลูซิโอให้ทุกคนดูครับ สนใจกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับลูซิโอ นี่ครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ อันนี้ก็คือจิ๊กซอว์ที่ผมหาได้นะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย จิ๊กซอว์นะ บวกกับที่ผมมีอยู่ สองร้อยหกสิบ ครับ ก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จิ๊กซอว์นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ แล้วก็การซื้อตัวตลาดนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะที่แบบเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู สำหรับการซื้อตัวตลาดเพื่อไปแลกจิ๊กซอว์นะครับ มันไม่เหมือนกิจก่อนๆนะ กิจก่อนๆเนี่ยราคานักเตะอาจจะถูกครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันแพงมากเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ไง ถ้าเราจะเอาตัวพวกนี้เนี่ยเพื่อไปย่อยจิ๊กซอว์นะครับ ผมไม่ไม่แนะนำเลยครับ ไม่คุ้มเลย อย่างร้อยแปดนะครับ อาจจะได้สามสิบจิ๊กซอว์นะ แต่ดูดิครับ ตัวละร้อยล้านนะโคตรแพง เนี่ยไม่คุ้มครับไม่คุ้ม อย่างร้อยเจ็ดร้อยหกอะครับ ได้ตัวละสิบจิ๊กซอว์นะ แต่ว่าตัวละสี่สิบล้าน โอ้โห ไม่ไหวครับตรงนี้ ไม่แนะนำเลยครับสำหรับหน้าตลาดซื้อขายนักเตะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้หาจิ๊กซอว์จากที่ผมแนะนำไปแหละครับ ทั้งหมดนะ อ่าประมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็คอมเมนต์กดไลค์อะไรให้ผมได้นะครับ กด sub ผมด้วย <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ